วันนี้เจ๊พรมาอุดหนุนนะจ๊ะเจ๊พรเจ๊พรตังเยอะ เดี๋ยวเจ๊พรแจกทิป เอ้ยเอ้ยเอ้ยแน่นอนจริงเอ้ยเดี๋ยวจะจับฉลากนะ เจ๊พรจับฉลากแล้ว เอ้ยแกะเลยจ้ะแกะเลยพี่จะเอาอะไร ใส่ชาร์จให้พี่หน่อย อ่ะแกะเลยแกะเลย
ข้างล่างหรือข้างหน้า
สีขาว
ในกระดาษคุณอยู่ไหนอะ
อะไรอ่ะเอาผ้าห่มเอาหม้อหุงข้าว
อะไรก็ได้แล้วแต่ เราฟันมีไหม
เออร่วงมาแล้วร่วงมาแล้วสงสัยรางวัลใหญ่นี่แหละ
เอาเธอเอา เธอเก่ง เอานี่
หูฟัง
อะ
หูฟัง เอ้ย เอา
เอาลุงวันแล้วคุณวันรวยๆเลย
เอ้
เอารวยๆนะลุงวันนะจ๊ะ
ย
รวยรวยรวยแล้วรวยทุกคนทุกคนแน่
เดี๋ยว ซื้อครบ300ได้จับของขวัญนะวันหลังมาซื้อ
รวยรวยรวยทั้งคู่
เจ๊พรจ้าขอบคุณค่ะ